เหตุคดีนี้เกิดขึ้นจากการที่จำเลยขับรถกระบะบรรทุก แล่นแซงรถขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าล้ำเข้าไปแล้วเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย ที่แล่นสวนทางมาในช่องทางเดินรถปกติของผู้ตาย ซึ่งหากจำเลยไม่ขับรถยนต์กระบะบรรทุกและแล่นล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถของผู้ตาย เหตุครั้งนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นประการสำคัญ ขณะเกิดเหตุผู้ตายขับรถจักรยานยนต์แล่นอยู่ในช่องทางเดินรถของตนเองปกติ การที่ผู้ตายขับรถโดยไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายและขับรถมาด้วยความเร็วดังกล่าวก็ดี จึงไม่ใช่เป็นเหตุผลโดยตรง ที่ทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ตายถูกรถยนต์กระบะของจำเลยเฉี่ยวชน แต่การที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายถูกรถยนต์กระบะบรรทุกของจำเลยเฉี่ยวชนและผู้ตายถึงแก่ความตายนั้น เป็นผลที่เกิดมาจากการกระทำโดยประมาทของจำเลย ผู้ตายหามีส่วนประมาทด้วยไม่ ผู้ตายจึงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย โจทก์ร่วมซึ่งเป็นบิดามารดาหรือผู้ปกครองสืบสันดานดูแลผู้ตาย ย่อมมีสิทธิ์ขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการในคดีนี้ได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5055/2555 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ช.ป.ท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ